คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะขอแสดงความยินดีด้วยเลยหากช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณไปหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างทำบุญอะไรต่างๆมานะมีโอกาสเหลือเกินว่าหนึ่งเมษาเป็นต้นไปดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนใหม่ไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะ หนึ่งเมษาเป็นต้นไปต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณกำลังจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่จุดที่ดีบุญกุศลที่สร้างมาตลอดระยะเวลาจะส่งผลนับตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้มีโอกาสว่าการงานก็ดีการเงินก็จะมั่งมีความรักก็จะงดงามเออ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีขอแสดงความยินดีด้วยเลยหากช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างติดขัดก็แล้วแต่นะแต่ต้องบอกเลยนะคะหลุดหลุดไปแล้วนะปัญหาอุปสรรคนะกรรมเวรอะไรต่างๆที่เคยสร้างมานะบุญกุศลที่คุณสร้างไว้จะทำให้เป็นอิสระจากภัยอันตรายทั้งปวงหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆได้หลุดลอกออกไปแล้วนะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรออกไปแล้วนะคะในหนึ่งเมษาเป็นต้นไปนะ บุญกุศลที่คุณสร้างมานะจะส่งผลให้สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ได้รับนะคะและชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้าไปเพราะพลังบุญสะพานบุญเปิดแล้วนะคะอะไรที่ไม่ดีคุณได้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 รอดพ้นจากมันมาแล้วนะดวงจะยิ่งใหญ่ดวงจะเติบโตแล้วดวงการเงินดีมากมีโอกาสร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีโอกาสที่จะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือ ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ